มื้อนี้ก็มาซื้อของอยู่ของกินทุกคนอยู่ตลาดแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคน ไปเบิ่งว่าได้หยังแหน่ทุกคน ซื้อเขียดนั่นแหละ ตอนนี้เราก็มาซื้อเขียดทุกคนเป็นเขียดนา ครึ่งโลทุกคนห้าสิบพันกีบมื้อนี้ เบิ่งอ๋อทุกคน มาเลาะตลาดมาเลาะตลาดแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคนมื้อนี้ อ๋อมาเบิ่งข้าวปุ้นทุกคน งามแท้งามว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โลสิบสี่อะเปล่า
โลสิบสี่พัน
เพิ่นมีแห้งแล้วเพิ่นว่าบ่เพิ่นไปกวดกระยาเพิ่นว่า
ซื้อหยังซื้อข้าวปุ้นบ่นะฮะ ซื้อข้าว
สิบพันกระปุ่นสิบพันผักหาพัน
ซื้อ ซื้อข้าวปุ้นเมื่อพันทุกคน วันนี้ก็เลาะไปทุกคนหาซื้อ ของอยู่ของกินนี่แหละ ซื้อมักถั่วดินหลายไปมักถั่วดินห้าพัน อ๋อ
ยามันหมดอันนั้นนะนะ ยามันหมดคุณนะนะ
อ๋อ พอบ่เมื่อบ่
เอาไปซื้อน้ำหวานเพื่อเด้อ
บ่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 ซื้อ
สามหาบ่ได้บ่
มีผักอีส้มด่างขมทุกคนเลย อ๋อซื้อมาแกงใส่เขียดทุกคน
อยากเลยบอก เออ
อ๋อ
ลงสลาย จบบริบูรณ์ ก้อย ก็ตอนนั้นสี่พันยังเอาอยู่ประกอบก็ดี ตอนนั้นสี่พันเหรอฮะ
โอ้หมากเกี้ยงทุกคน มีหมากเกี้ยงผลไม้ผลไม้ มาที่ตลาดแกงกอกทุกคน โอ้โธ่ มันยังอันนี้ซื้อยังนี่ฮะ
ในผักกาด
ซื้อในผักกาดมาปลูกอ้าย
คือ คือว่าเจ้าหวานเลยมื้อนะ
นี่ในผักกาดบวม
อ๋อ
แล้วก็ ในผักกันหอมหอมได้สะ
นี่แล้ว
หอมบัวเด้
อืมปลูกแล้วยาวแล้ว
บ่เขาต้องเฮ็ดเด้อเอ้ยเอ้ยอยู่ซื่อๆบ่ได้
บ่ได้เนาะ
เฮ็ดพอได้กินเฉยๆนะ
แม่น ปาก
ได้
อืม
เขากินแต่ละมื้อนี่พุ่น
ปุ๋ยไก่ดานหกสิบพัน
เอาเนาะแม่ ไปใส่ฮะ
มันจึงบ่
ใช่แบบ
มันจะบ่
เจ้าสิใส่หมดใส่หยังเจ้าก็ใส่บัดนะฮะ
แม่น
อืม
มาใส่ถุงยาง คุยค่ะ อ๋อลายเลยสำคัญ
ยังคือกันนะสามต่อหากับคายมาหอยเอานอน
คือมาแบงให้เขา
เก็บตอนแรง
กินกับอย่างเลย
กับเมี่ยงกับป่นกับนี่ก็แซ่บได้ป่นเขียดนะคือบ่ใส่แน่
อืม
แกง อันนี้อ่อนก็บ่ใส่นั่นนี่
อืมใส่แกงเขียดน้อยผักไอ้ส้มได้เรื่องละ ไปไปไปเลาะทางนี้นี่นี่นี่ เลาะตัวพุ่น ไปไปไปทางนี้ไป บ่นะผู้ใหญ่แล้วบ่ต้องไปกิน
เขาซื้อเขาซื้อแล้วเขาแบ่งขาย
อืมอืมไป
โอ้เกียงเงียบๆเลยเนาะเกียงเงียบๆมันจ้ะ
หวานก็มันแพงเนาะ อ๋อ โอ้โห ซื้อมาเกี้ยงบ่ หือ ซีมบ่นะฮะ หวานบ่ เออเจ้า ซีมมาเกี้ยงเพิ่นก่อนพี่น้อง
โลแต่ว่าตัวนั้นเป็นแบบเดียวราคาเลย
ไปเลยมันเป็นเยอะเน่า ก็เน่าเลย
มาซื้อมาเกี้ยงซื้อมาเกี้ยงทุกคน
เอาพอละลายไปได้นี่
เอาโลนึง สามสิบพัน
ซื้อลายหนัก
มาซื้อของอยู่ของกินทุกคนอยู่ตลาดแกงกอกมานี่ คิดอยากเขียดมานี่ก็เลยซื้อเขียดทุกคน
แทนที่มาก
กำไรบ่มี
กำไรบ่มีตี กำไรบ่มีตี
เบิ่งดูคนมากตัวใดเขาซื้อเลยห่างได้จนร้อยกีบ เอามามามาหน่อยๆเก็บตีนนะ
โคน
แต่ว่ามันยังบ่ได้เบิ่งปัญหามาแรง
สิซีมดู
เบิ่งทันค่ะมาแรง นี่หามาแต่แล้ว
เออขอบใจเฮงๆรวยๆใกล้จะหอดปีใหม่แล้ว
โอ้ต้อง ต้องได้ต้องได้ตื่มเนาะ
ปลาแซ่บ ให้ลูกไปซื้ออันนี้
น้ำปลาคนใหญ่นะ
น้ำปลาแซ่บ
สี่สิบห้าสามสิบสี่สิบห้า
สามหาสี่หา
อืม ไปไปเลาะไปเรื่อย
คือกระปุ่นบ่
ไป เลาะไปเรื่อยๆทุกคน น้ำหวานทุกคน น้ำหวานน้ำหวานทุกคนเลยบ่บ่บ่ เป็นตาแซ่บเลยทุกคน อ๋อ ทางนี้มันเผา ผลไม้ทุกคนโอ้โห ทุกคนนะ มีแต่ผลไม้ ซื้อก็ซื้อเลย ยาบ่
คือผักสลัดได้บริสุทธิ์อย่างนี้
เออซื้อผักสลัดแล้วก็ซื้อ ดูดูทุกคนโค มาเบิ่งทางนี้ทุกคน เป็นของสุกทุกคนของอยู่ของกินอ๋อ มาเบิ่งดูทุกคนนี่ ปิ้งปลาปิ้งไก่
ปิ้งกาปิ้งเป็ดปิ้งหมูปิ้งไก่ให้มาเด้อ
อ๋อคนปิ้งหมูปิ้งไก่นี่ค่ะเพิ่นว่ามีแต่ของแซ่บๆทุกคนตลาดแกงกอก
สนใจเลยค่ะมาตลาดแกงกอกนี่
เออเพิ่นว่าสนใจแล้วเข้ามาตลาดแกงกอกทุกคน
ไก่เฮานี่แหละเนาะอันนี้เนาะ
เออ
อ๋อทุกคนนะ
หลายปานใด
ปิ้งหมูสาว
เลาะไปเรื่อยทุกคนอันนี้จะเป็นปลานิลทุกคน ปลานิลใหญ่ ซื้อยัง เจ้าซื้อยัง ฮะ ไปไปซื้อแล้วเลยเมื่อได้บัตรนี้ได้
ของใครบ่อันนี้นะ
อ่า
ต่อหาพัน
ซื้อแล้วไปบัตรเติมเงินฮะ
นี่นี่สบู่นี่แหละค่อยเว้าอันนี้เลย
อ่าสบู่นั่นก็เอา
เออสบู่เวียดนะ
มัน
เขาว่าว่าใช้ดีคัน เออแมน
ซื้อรถฮะก่อน
ก่อนเท่าไรบ่ อันอันแพ็คหนึ่งอ่ะสิบห้านะ
เป็นก้อนก็บ่ได้ขายบ่
เป็นก่อนบริขายนะ อยากลองบ่นี่ได้สักก่อนหาพัน
อืม
แพ็คหนึ่งคุณนะอยากว่าอยากลองมันจะได้เครื่องหนึ่งได้นะ
อยากเอาอยากเอาเอาเอารถ เอารถอยากเอาเอา
ห้าพันคุ้ม
พูดเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเออตัวลุมเออ ซื้อสบู่
อะไรฮะ
สาวสี่สิบหกค่ะ
ไป
สบู่มาปี
ไปไปบัดนี้ไป
อันนี้สบู่แน่ละไปเย็นช้อย
อืมยังมันไปเลาะพอทุกคนบัดนี้เลาะอ๋อตลาดแก้งกอกเนาะทุกคน คนหลายหลายพี่น้องของอยู่ของกินบ่ว่ากบเขียดปูปลานาน้ำ
ได้ยานวดก็หาไปมีเลย
ไปทุกคนหลังจากซื้อแล้วบัดนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วทุกคนเลยอันเดยานวดบ่แม่นนะบ่แม่นยานวดบ่
ตัวนี้ตัวสีเขียว
จะได้ออกแล้วทุกคนเพราะว่าซื้อเครื่องของก็ซื้อหลายแล้วมื้อนี้ถือเขียดทุกคนมาซื้อ
โอ้ยยานวดตัวสีเขียวบ่มี
ของอยู่ของกินอยู่ตลาดแกงกอกมื้อนี้ทุกคนเลย
มันบ่มีอันนี้มีตัวขาว
มันยังหายัง
ตัวสีตัวสีเขียวตัวสีเขียว
ยานวดบ่
โตมันก็สีเขียวอยู่ในนี่ก็มันมีแบบที่
อืม
บริษัทเดียวกันนั่นแหละมันมันมาพันพันได้ขายเขียว
อันนั้นน่ะอย่ามาตัวเขียวมันใส่ดีเลย
อ่ะบริษัทเดียวกันไดอันนี้ก็ใส่ดีไดอยู่ไทยเนี่ยมันขายกล่องละร้อยบาท แต่เขาขายมีแต่สี่สิบเก้าพัน
ตัวนี้ก็แบบเหลืองเนาะ
แบบเหลืองแมนแบบเดียวกันอันเขียวบริษัทเดียวกัน
มันจะลายไปได้
สองหาชูเฮาลงอันลองเบิ่งอย่างละโลนะเขาจะมาจาว
ตัวเขียวมันใส่ดีได้ตัวเขียวอ่ะนะ
อืม
ลองเบิ่งดูเหลืองก็ดี มันอันเดียวกันได
บ่เอาใส่แล้วใส่แล้วตัวสีขาวกับอันเหลืองนะ
เพราะ
เอออยากลองตัวเขียวบาด
เออมันมาพุ่นแหละ
อืม
แล้วก็ลองเบิ่งอันมันลงลงอย่างละโลบ่ลองอย่างละโล
จังได๋
จะบุสิเล็บตัวน้อยนี่
นะทุกคนเราก็สิได้กลับก่อนตอนนี้ทุกคน หลังจากมาซื้อของอยู่ของกิน ตอนนี้ก็ใกล้สิเพลเลยทุกคนเอ้ยจะได้กลับบ้านก่อนบ้านนี้ถือว่าคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคนขอกราบคำว่าสบายดีสบายดี